สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้ก็มา ทำการบ้านนะครับ ส่งการบ้าน Challenge ใน ยูทูปเบอร์สายปืน ผมได้รับคำเชิญนะครับคำเชิญชวนจากช่อง
พี่ชายที่เคารพรักของผมนะครับ
Kattitude นะครับพี่โอนะครับกับน้องจีนไป
ที่วัดสนวสนะครับ
รับ Challenge แล้วก็ยิงตามโจทย์นะครับวันนี้ก็คือ
ท่านนี้เรารู้จักกันดีไม่ต้องบรรยายสรรพคุณมากแล้วนะครับ
ยิงเพลทระยะสิบห้าเมตรนะครับหรือ
ขอเชิญครับ ถ้าไม่ว่างไม่เป็นไรเอาเวลาที่สะดวกนะครับ
สิบห้า หลาก็ประมาณ สิบสามเมตรนะครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ก็คือน้องนัท
ด้วยกระสุนขนาดใดก็ได้ด้วยปืนพกนะครับ
เขาจะเป็นสายมีด
แล้วก็ ยิงจำนวนสี่
สายไฟฉายนะครับ
นัดนะครับ ให้โดนทั้งหมดเลย
เขามีความรู้
สี่ เพลท
เกี่ยวกับมีดและไฟฉายเก่ง
ใช้กระสุนห้านัดก็คือมีสำรองได้
แต่ว่าก็จะมียิงปืนมาบ้าง
หนึ่งนัดถ้ายิงไม่โดนอะไรประมาณนี้นะครับ
บางครั้งนะครับ น้องเฮบิไรเดนนั่นเองนะครับ
วันนี้ผมก็มาอยู่ที่สนามแล้วก็ระยะที่ยิงนะครับ
ขอเชิญพี่
จากที่ผมลองวัดดูจากตรงขอบปูนนี้
ชายและน้องชายที่รักของผมทั้งสองท่านนะครับ
เดินไปถึงเป้าเนี่ยประมาณ
คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้
สิบสามเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเวลายิงผมจะถอยหลังมาอีกประมาณ
ขอบพระคุณทุกท่าน
สามถึงสี่ เมตร ประมาณนี้นะครับ อยู่หลังแนวโต๊ะ ตรงนี้บริเวณถ่ายทำไม่มี คนยิงคนอื่นอยู่เลยนะครับ แล้วด้านหลังก็ยังเป็นแนวพักคอยอยู่ตรงนู้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังเป็นเขตที่สามารถจะใช้ทำการยิงได้นะครับ ใต้หลังคา วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะชื้นและยุงเยอะมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันอุปกรณ์ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เพลทก็เป็นเพลทขนาดประมาณ ห้า นิ้วนะครับ ประมาณ หนึ่งฝ่ามือนะครับ ยิงอันไหนก็ได้นะให้โดนสี่อัน จะล้มหรือไม่ล้มก็เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันนะครับสำหรับอุปกรณ์นะครับที่ต้องมีเลยนะครับคือเอ่อ ear protection หรืออุปกรณ์ป้องกันเสียงนะครับ ซึ่งผมเอามานี้มันเก่าหมดแล้วนะครับ แตกหมดแล้วนะครับ แล้วก็ปืนที่จะมาใช้นะครับ ยิงวันนี้ก็จะมี Glock สิบเก้า Gen สี่ กับ Springfield XD-M Sub Compact นะครับ ตัวที่เป็น สามจุดแปด นิ้ว นะครับ เก้า มอมอ ทั้งคู่เลย แล้วก็เป้าวันนี้พวกนี้ผมเอามาซ้อมนะครับ ยังไม่ได้ยิง อุปกรณ์ป้องกันสายตานะครับ Eye Protection ก็คือแว่นกันสะเก็ดหรือว่ากระสุนกระเด็นใส่ กระสุนซ้อมนะครับ แล้วก็ซองปืน ที่เหลือก็เป็นอุปกรณ์ถ่ายทำนะครับ ขาตั้งกล้องอะไรพวกนี้ เดี๋ยวเราจะลองยิงตาม เงื่อนไขนะครับ ก็คือผมจะชักปืนออกจากซอง ยิงเงื่อนไขที่สามนะครับ ยิงจำนวนสี่นัดด้วยกันนะครับ แต่กระสุนจะมีให้มาห้านัด เดี๋ยวมาดูกันว่าผมทำได้ไหม ผมจะลองใช้ Springfield นะครับ ที่ลำกล้องสั้นกว่ายิงนะครับ ที่ระยะ สิบห้า เมตรโดยประมาณนะครับ โอเคครับ ก็ ทำได้แล้วนะครับ ยิงได้แล้ว ใช้กระสุนทั้งหมด สี่ นัดนะครับ แต่บรรจุเข้าไป ห้า ก็คือเผื่อว่ายิงไม่โดน หนึ่ง นัด ผมยิงโดนทั้งหมดเลยนะครับ สี่ เป้า แล้วก็เหลือกระสุน หนึ่ง นัดนะครับ นี่นะครับ ก็นัดสุดท้ายผมไม่ยิง ไม่นั้นจะเป็นผิดกติกานะ ผิดวิธี เพราะยิงไป ห้า นัดไม่ได้นะครับ ก็ ปลดแมกกาซีน เคลียร์ปืน อย่างที่เห็นนะครับในวิดีโอ แล้วก็ เอ่อ challenge ก็จบลงแค่นี้นะครับ แต่ว่าผมจะ challenge ต่อนะครับ ก็จะมี ช่องตูน Army Hero นะครับ พี่ตูน มีพี่ต้นนะครับ นิทานนะครับ มีพี่นัทซีมาวริกนะครับ บางคนไม่มีช่อง YouTube นะครับ ไม่เป็นไร แล้วก็จะมีอีกช่องหนึ่งนะครับ ช่องสุดท้ายเป็น น้องฟิมมี่สปาเกตตี้นะครับ Hypnotype เอฟ เอส นะครับ ในช่อง ก็ถ้าว่างถ้าสะดวกก็ ลองได้เลยนะครับ สิบห้า เมตร บรรจุ ห้า นัด ยิงเพจ สี่ ตัวที่ สิบห้า เมตรนะครับ ยิงไม่โดนก็ข้ามไปเลยนะครับ กระสุนเหลือเท่าไหร่หรือกระสุนไม่พออะไรยังไงไม่เป็นไร ไม่จับเวลานะ ก็คือทำไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองฝึกซ้อมอย่างอื่นของผมต่อไปนะครับ ก็ อาจจะ ยิงหลังที่กำบัง สอง นัดด้วยมือไม่ถนัดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแมกกาซีนยิง สอง นัดด้วยมือที่ถนัดนะครับ สลับกันเป็น สี่ นัด แล้วก็ผมจะ challenge ช่องที่ชื่ออะไรนะจำชื่อ โอเคนะครับ ก็ เอ่อพอดีมี YouTube ท่านหนึ่งนะครับ ยูทูบเบอร์ เอ่อเขามาคอมเมนต์นะครับใน ช่องผมนะว่า เอ่อมันเป็นรีวิวปืนไรเฟิลของคุณปู่ผมคุณคุณพ่อนะไม่ใช่คุณปู่นะครับ แก้ไข เขาบอกว่า แข่งกันยิงไหมเขามาท้าผมเลย ไม่รู้จักกันมาก่อนนะเขาบอกว่า เอ่อ ถอดกล้องไรเฟิลขนาดจุดสามศูนย์แปดวินเชสเตอร์นะสามศูนย์แปดวินเลยนะ ไม่ได้ยินผิดนะครับ ไม่ใช่ สามจุดสามสามแปด หรือว่า จุดสามแปด อะไรพวกนี้นะ ปืนไรเฟิลแบบลูกเลื่อนอะที่ติดกล้อง scope นะครับ เขาบอกให้ถอดกล้องแล้วยิงแข่งกันไหมสิบห้า เมตร ว่าใครแม่นกว่า ผมเลยบอกผมไม่แข่งนะครับ ไม่ท้า เพราะว่า เอาไรเฟิลติดกล้องมายิง สิบห้า เมตร นี่คือ zero ศูนย์เขายังไม่ zero ระยะนี้เลยนะ zero ไกลกว่านี้อีก ก็เลย challenge ว่าเป็นปืนพกแล้วกัน ก็คือยิงเพจนี่แหละที่เห็นนี่นะครับ สี่เพจ ให้โดนหมดเลยทั้งสี่เพจ ไม่จับเวลาแต่ระยะต้องเป็น สิบห้า เมตรนะครับ ไกลกว่า สิบห้า เมตรก็ได้ถ้าเกิดคิดว่าเก่งกว่ามั่นใจนะครับ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวผมจะ challenge เขาต่ออีกนะครับ เขาชื่อ ช่องอะไรนะ บังกาเรนะครับ เกิดมุสิก ก็คือ B U N G G A R E นะครับ บังกาเรหรือบังเกรนะ ไม่รู้อะไร แล้วก็ อีกอันก็เป็นเป็นนามสกุลของเขานะ K E R D แล้วก็ M U S I K นะครับ เกิดมุสิก ก็มาท้าเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์หรือว่าแปะรูปที่เขามาท้าให้ดู ก็ challenge เขาเลยว่า ให้เขายิงแบบเหมือนที่ผมยิงนี่แหละนะครับ สิบห้า เมตร ยืนยิงธรรมดาเลยปืนสั้นก็ได้ ไรเฟิลไม่ต้องเพราะไรเฟิลคือใช้ศูนย์เปิดมันก็ได้เปรียบกว่าปืนสั้นอยู่แล้ว เพราะพานท้ายมันมีสต็อกนะครับ มันนิ่งกว่า ก็ลองดูแล้วกันใช้ปืนสั้นเนี่ยยิง สิบห้า เมตร ยิงเพจเตื้องเตื้องเตื้องแล้วเดี๋ยวผมจะ challenge ต่อในแบบของผมอีก ยิงหลังที่กำบัง สองนัด reload สองนัด ด้วยมือไม่ถนัดและมือถนัด ให้เข้าไปในวงกลม หรือว่าจุดที่ไม่เกินที่กำหนดไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะยิงได้ไหม ผมจะเปลี่ยนปืนเป็นก๊อกสิบเก้าบ้างนะ เพราะว่าเอามายังไม่ได้ยิงเลยนะ